ไปดูเลยนะว่าคุณมีเครื่องประดับสีไหนแล้วมันเสริมอะไรได้บ้าง เรามาเริ่มกันที่คนมีเครื่องประดับสีทอง ใครก็ตามที่ใส่เครื่องประดับกำไลหรือสร้อยข้อมือที่เป็นสีทอง สีนี้เนี่ยจะช่วยเสริมในเรื่องของอำนาจวาสนาแล้วก็บารมี ช่วยเสริมให้คุณนั้นดูมีสง่าราศีมากขึ้น เวลาไปพบปะผู้คนที่คุณนั้นรู้จักนั่นเอง กำไลข้อมือหรือสร้อยข้อมือที่เป็นสีเงิน หรือว่าอาจจะเป็นสีทองคำขาว เครื่องประดับสีนี้จะเสริมคุณในเรื่องของกำไร การค้า การพูดคุย การเจรจา เสริมในเรื่องของการติดต่อการงานธุรกิจ การค้าขาย ถ้าเกิดว่าใครทำงานออนไลน์ ค้าขายอยู่ใส่เครื่องประดับสีนี้รับรองว่าเงินเข้ารัวๆแน่นอน สำหรับเครื่องประดับสี rose gold pink gold หรือว่าแบบนาค ซึ่งถ้าเป็นกำไลข้อมือหรือว่าสร้อยข้อมือสีนี้จะเสริมคุณในเรื่องของเสน่ห์ ความรัก ความเอ็นดู ความเมตตา เหมาะกับการใส่